ครับ แมคโครก็ถึงหน้างานแล้วครับผม เดินทางมาถึงหน้างานแล้วครับ จอดรอแป๊บหนึ่งก็เลยเอาเพิ่นเลยบอกให้เอารถแมคโครมาลงเพื่อสิขุดซอยรถแมคโครน้อยครับผมแมคโครน้อยขุดบ่ บ่ทันครับผม เดี๋ยวเวลาสิบ่ทันก็เลยเอาแมคโครใหญ่มาลงขุดซอยกับแมคโครน้อยครับ ถนนพระรามสี่ครับผมมุ่งหน้าไปพระโขนงพุ่นล่ะครับผมเส้นถนนพระรามสี่ครับ แถวแถว แถวแยกกล้วยน้ำไทยครับผม นี่ครับผมถึงหน้างาน เตรียมจะเอารถลงแล้วครับผม คนขับรถก็สิถอยมาอีกหน่อยนึงครับผมมันใกล้เกิน อ่าครับ มารับชมกันครับผม ได้เอาบันไดลงแล้วครับ บันไดลงแล้วครับผม น้องมันเอาบันไดลงแล้ว เตรียมตัวรถลงแล้วครับ
ได้หางนี้มาเอาลงเองเลย ได้หางนี้มาจะเอาลงเองเลย ถ้าเป็นหางนั้นมาไม่ไม่ยอมมาลงให้
คนขับถือใจครับผม ถือใจหลาย ได้เอา หางเตี้ยมาครับผมหางลอด ลอดเตี้ยมาลอดต่ำมาก็เลยดีใจว่ามันบ่อันตรายครับมัน ลงง่ายครับผม อ่าครับคนขับก็กำลังขับลงแล้วครับผม มารับชมกันครับผม เพราะว่าบันไดมันยาวพร้อมครับผมแล้วก็รถมัน เตี้ยครับมันก็เลยลงง่ายแมคโครคันใดเขาก็มักครับผมเพราะว่ามันลงง่าย แต่หางผมมันสูงครับผมสูง ก็เลยขึ้นยากลงยากคนขับก็เลยบ่มักก็เลยปล่อยให้แต่คนขับรถขับขึ้นเองครับผม หน่อยนักเลยนะคนขับสิขับขึ้นขับลงให้ครับ ส่วนมากสิได้ขับขึ้นเองลงเอง
ออกก่อน
เพราะหางผมมันสูง ตัวนี้หางเตี้ยมันลงง่ายขึ้นง่ายครับผมเห็นบ่ อ่าละเก็บลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เก็บบันไดแล้วครับ
ครับ กลับเลย เดี๋ยวบักดิ้งมาเอา
บันไดมันยาวครับผมยาวมันสองสองสองท่อนครับผมบันไดเขาเรียกบันไดพับ พอแต่มันพับขึ้นมันก็ขึ้นบ่สูงครับผมถ้ามันเอาลงมันก็ยืดออก ตามสลิงที่ดึงไว้ครับผม
รถข่อยห้าง
ครับบันไดขึ้นเรียบร้อยแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปไว้ส่ำนี้แล้วครับผม
ข่อยเลยบ่ได้มา ถ้าสั่งข่อยได้มาแล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆสุขุสุขคนครับที่รับชมสวัสดีครับ
มื่นเราก็จะซ่อม